สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมารีวิวมะพร้าวสับอัดก้อนนะครับ วันนี้จะเป็นก้อนเล็กนะครับ ขนาด 750 กรัมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เมื่อเราเอาไปแช่น้ำแล้วเนี่ยเขาจะขยายจะฟูได้ขึ้นมาแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นขนาดอยู่ที่ 1.5 เซนติเมตรนะครับ ต่อชิ้นประมาณนะครับ นี่ครับ 750 กรัม จะเป็นยี่ห้อ Coco Husk นะครับ Chip Blocks นะครับ เปลือกมะพร้าวสับคุณสมบัติก็คือปลูกวัสดุปลูกคุณภาพสูงจากธรรมชาติ ช่วยอุ้มน้ำโอเค รักษาหน้าดิน รักษาระดับความชื้นในดิน ใช้สำหรับเป็นวัสดุปลูกไม้ดอกไม้ใบ เนื่องจากมีน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับผสมดินปลูกหรือวัสดุปลูก ช่วยให้ดินปลูกมีช่องว่างในดิน ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีครับ ขนาด 1.5 เซนนะครับ โดยปกติแล้วเขาก็จะมีขายในขนาด 1 เซนติเมตรนะครับ 1.5 เซนติเมตร แล้วก็ 3 เซนติเมตรนะครับ วันนี้ผมก็จะลองมาใช้ 1.5 เซนดูนะครับ มาดูที่วิธีการใช้งานครับ เขาบอกว่าให้ใช้น้ำ 4 ลิตรนะครับ เพื่อให้เปลือกมะพร้าวสับพองตัวนะครับ มันจะได้เท่ากับ 13 ลิตร ก็ยังดูไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปแช่ให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาล่ะแกะออกมาแล้วนี่ก็จะเป็นลักษณะของเจ้า กาบมะพร้าวสับนะครับ นี่เขาก็จะเหมือนบีบอัดมาเลย ดูเหมือนจะแบนๆนะครับ แต่ละชิ้นจะเหมือนแบนๆทับกัน นี่ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ เราก็จะเห็นความหนาประมาณ 1.5 เซนนะครับ ลองแช่ดูเป็นยังไงบ้าง น้ำเข้าไปแล้วฟองอากาศก็ผุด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 ออกมาเต็มเลย ไหนลองทำให้กระจายกระจายหน่อย เผื่อน้ำจะได้เข้าไปได้มากขึ้น เอาล่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะแช่สักประมาณ 5 นาทีนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดรนน้ำออก แล้วก็เทลงใส่ กระบะตรงข้างบนนะครับ ปึ๊บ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  เท อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลุดนิดหน่อยครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะครับ หลังจากที่เราเอามะพร้าวสับอัดก้อนไปแช่น้ำ เขาก็จะ ขยายตัวออกมาได้ประมาณ 1 กระบะนี้นะครับ ที่บอกว่า 13 ลิตรประมาณนี้หรือเปล่านะ โอเคเลยครับ ผมว่าข้อดีของการใช้มะพร้าวสับอัดก้อนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือพอเขาอัดก้อนแล้วเนี่ยเราก็จะ สามารถจัดเก็บได้สะดวกนะครับ ไม่ต้องเสียพื้นที่จัดเก็บเยอะ พอเราจะเอาออกมาใช้เราก็ค่อยมาแช่น้ำนะครับ ก็ได้ปริมาณที่เยอะพอสมควรนะครับ ราคานะครับของ เจ้ามะพร้าวสับอัดก้อนแบบ 750 กรัมนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 40 บาทนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปคำนวณดูนะครับว่าคุ้มหรือไม่เมื่อเปรียบเทียบกับเราไปซื้อแบบ ใส่ถุงใส่กระสอบมาแล้วนะครับ แล้วก็ สำหรับผมคิดว่ามะพร้าวสับอัดก้อนเนี่ยเขาค่อนข้างสะอาดดีนะครับ ดูแล้วไม่มีชิ้นที่เน่าเปื่อยหรือว่ามีกลิ่นเน่าเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจอยากลองซื้อไปใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่ผมซื้อไว้นะครับ เป็นลิงก์ที่ซื้อจาก แอป Lazada นะครับ ลองนำไปซื้อแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ สำหรับใครที่ดูจนจบคลิปนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ กดติดตามไว้นะครับ เผื่อผมจะมารีวิว อย่างอื่นอีกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่รบกวนเกินไป ขออีกสัก1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ